อุ้ย อุ้ยหางใครเนี่ยหางผู้ใดเนี่ย ฮะ ก็มีขี้ตาดูเถอะลูกหลานี่ฮะขี้ตา เดี๋ยวแม่ไปเอาสำลีมาเช็ดให้ โอ้ยอ้อนเสียงแมวเหรอลูก เสียงนกอยู่ไหน เสียงอันเสียงยุงไงมันบินพือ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 สินี่นะหูตั้ง ที่ลี่ ฮะ ได้ยินเสียงยุงไงติลูก โอ้ยยุง เสียงน้ำมันไหลตัว น้ำอยู่ท่อประปามันไหลวะน่ะแกงหางดิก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 ดิ แกงหางดิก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 เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะหางสั่นดิกดิกเลยน่ะหืม หืม เหม็นปลาแดกในมือแม่นี่เหม็นไหมเหม็นปลาแดกบ่ลูก โอ้ยปลาแดกก็ไม่สนใช่ไหมโอ้ยเหม็นก็ไม่เป็นไรหรอกแม่ แม่กินปลาร้า ของแซ่บของแม่ซิดนีย์ก็ไม่ว่าใช่ไหมลูก ซิดนีย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่เลยใช่ไหม ซิดนีย์ก็รักแม่เหมือนเดิมถึงแม่จะกินปลาร้าใช่ไหมลูก ซิดนีย์กินบ่ล่ะโอ้ยยิ้มเลย <laughs> ยิ้มได้เพิ่นนะยิ้มได้เพิ่นนะเออยิ้มดูดูดูยิ้ม <laughs> เอ้ยรับตามึงมึงอีหลาคำแพงของแม่คนเดียวนี่นะเพิ่นยิ้มได้เพิ่นนะยิ้ม ยิ้มปุยปุยมักให้แม่เก่าข้างให้ ใช่ไหมหวีผมหนูอยู่ไหนล่ะลูกไปเอาแปรงหวีผมมาดิแม่หวีผมให้ โอ้ยยิ้ม <laughs> หลับตาพริมเลยเนี่ยพิมพ์ริพายเนี่ย พิมพ์ริพายของแม่เนี่ยโอ้ยนอนแกงหางตุ๊กตุ๊กเลยได้เพิ่นน่ะ นอนแกงหางตุ๊กตุ๊กเลยได้เพิ่นน่ะอะ ใช่ไหมลูก คนเก่งของแม่เนี่ยอุ้ยมันจะมีใครเก่งเกินซิดนีย์ไปในโลกนี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนสวยของแม่เนี่ย อืม นี่ล่ะ ให้แม่ล้างถ้วยแล้วซะก่อนเฮาจังไปนอน บ่เบิ่งคลิปให้ไผก็ได้นอนกอดกับซิดนีย์นี่เนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยใจเย็นๆเด้อสาวตุ้มเนี่ยอยากน้ำซิดนีย์ <laughs> อยากน้ำซิดนีย์บ่ได้ไปยามพี่น้องป้องปายแล้วนั่งเฝ้ากอดกันอยู่นี่ล่ะ กอดกับซิดนีย์อยู่นี่ล่ะบ่ห่างกายเลยเด้นอนก็นอนกอดกัน นั่งกินข้าวก็นั่งตักแม่ กินข้าวแล้วก็ยังมาให้แม่เกาข้างให้อีกอยู่นี่โอ้ยมันก็โพดไปดอก มันก็โพดไปดอกเนี่ยนั่นน่ะยิ้มดูเลย เดี๋ยวดูดูพี่น้องยิ้มได้เพิ่นน่ะเอ้ยตายแล้วใครไม่รักแมวจะไปรักใครล่ะลูก สาวตุ้มนี่มาจำได้เนาะพ่อสาวตุ้มเพิ่น เพิ่นเมาเหล้าตึงๆจังหน่อยนะ เอาลูก จับหัวลูกไปซบพ่อไม่รักลูกแล้วพ่อจะรักใครเพิ่นว่าเลย <laughs> ตั้งที่แท้รักเราก็โอ้ยขนถือตีหางแมวถือตาเจ้าของ เดี๋ยวแม่จะไปเอา cotton bud มาเช็ดตาให้ ตาลุยเพิ่นว่าพ่อไม่รักลูกแล้วพ่อจะรักใครเพิ่นว่าเลย ตั้งที่แท้กินแต่เหล้ายังมาแรงเอ้ยตาเว้นคอยบายมานี่ตั้งวงโลด แม่โค้งโซดามาน้ำแข็งมา แหล่งเพิ่นก็หลายหลายเด้ ตาลุย แหล่งมาหากินเหล้าฟรี เอาไก่มาขาเอาหมูมาขาลาบกิน เมาแล้วก็เทิงห่อเทิง เส้นและผู้เอากัน <laughs> โอ้ยสาวตุ่มนี่มันได้กรรมพันธุ์อีพอบ่วะ แต่ว่า สินี่มาอยู่นำสองมื้อบ่ทันกินจักโจกเด้อ แม่นบ่สินี่แม่ยังไม่ได้ดื่มจักโจกเลยนะแม่กินแต่ปลาแดก แม่แต่กินข้าวกับปลาแดกเนี่ยกับส้มตำเนี่ย กินข้าวก็ตำบักหุ่งนะ แม่นบ่ เบิดมื้อแล้วก็มาเล่นกับซินี่นี่เนาะ เฮ็ดงานอยู่ก็ขึ้นฮอดซินี่โอ้ย เฮ็ดงานอยู่ก็ขึ้นฮอดซินี่ห้อมห้อมอยู่เลิกงานก็อยากกลับบ้านมาหาซินี่แหละ แม่นบ่ล่ะ อีหล่าก็ถามมามาอยู่บ้านแม่นบ่ถามแม่อยู่บ้านโอ้ย <laughs> แม่ก็ขึ้นฮอดอีหล่าอีหล่าก็ขึ้นฮอดแม่ ไขประตูออกมายืนแท่แลอยู่หน้าประตู แมวแมวเพิ่นว่าหืมใช่ไหมลูก โอ้ยเก่งกว่าซิดนีย์นี่ไม่มีอีกแล้วดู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 ยิ้มด้วย <laughs> โอ้ยหนูจ๋าหนูของแม่นี่หนูจ๋านี่หึ